สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงบ้านลูกสาวหล่าครับ บรรยากาศดีมากครับ โอ้ย บอกดร.สมพงษ์ ดร.สมพงษ์ ดร.สมพงษ์ ไม่มีเลยปลาเลี้ยง ไหนบาดาล
นึกว่าพวกมันออกมาที่ยังไม่เข้าไปเลย
โอ้ น้ำเขียวเลยนะ
นะ
น้ำเขียวเลยนะ อันนี้มีกี่ไร่ของพ่อเอกนะ
11 ไร่
ทั้งนี้หมดเลยใช่ไหมแถวนี้หมดเลยใช่ไหม
ฮะ
อ๋อไอ้บาดาลไปอยู่นู่นเหรอ
ไม่ใช่อันนั้นเขาในของน้าเขา
อ๋อบาดาลอยู่ไหนเนี่ยบาดาลเนี่ยข้างหลังเหรอ
พ่ออีก ข้างหลัง
ข้างหลังนู้นใช่ไหม ใช่ไหมฝั่งนู้นเปล่า
นะ
บาดาลนะ
เขาจอดตรงนั้นด้วยเหรอผมยังไม่ได้ไปดูเลย
อะไรเนี่ยโอ้นี่เจ้าของที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
งั้นคือพวกมันจะว่าผมเหรอไม่มาหมด แก หิม
มีนี่โด รู้จักกันแล้วเนาะลูกนะ รู้จักกันแล้วรู้จักกันแล้วลูกรู้จักกันแล้ว ใหม่ๆก็ห่วงน้องอ่ะ
แม่ป้า
ลูกกิ๊ก ลูกกิ๊ก ลูกดิกนอนแล้วลูกดิกนอนแล้ว โดรู้จักกันแล้วเนาะ
นี่ของพ่ออีกเขา อันนี้ไอ้นั่นต้นมะขามแล้วก็
ไม่เห็นว่าที่ไปเจาะบาดาลฝั่งนู้นนะมั้ง
นาแล้วก็มาไอ้ต้น
ใช่ไหมเจาะบาดาลนู้นใช่ไหม
อันนี้อันนั้นที่หนึ่งนะแล้วก็นี่
เจาะบาดาลใช่ไหมคนนี้อะไร ไม่รู้เลยเหรอ
ฮะ
ไม่รู้เจาะบาดาลตรงไหนไม่รู้เลยเหรอ
ผมไม่ได้มานะพวกมันต้องต่อว่าผม
บ้าพอเอลนะ พอเอลเนี่ยเจาะบาดาลนะ นี่พอเอลเลยเนี่ย
ไอ้หน่อยมันถึงว่าผมเจ้าเฮ็ดจังซี่เฮ็ดบ่ถือเรื่องวันเนี่ย
เออ
ตอนหลังยังบ่ทันดังเจ้าคือไปคุกคีอยู่กินกันคู่มื้อพา
อืม
ลูกพาหลานร้องเพลงบัดพ่อเองมันดังแล้วเจ้า
เออ
บ่มาไกลเลย
เป็นงั้นไปนะ
เป็น ผู้ใดไป เป่าหูเจ้าไป อันนี้เจ้า
อืม
ไอ้อะไรสิมันเจ้าสั่งหลานสิ
อืม
โอ
อืมอื้มอืม
ย เอาอะไรหน่อย
แม่เขาต้องคิดอย่างนั้นอยู่แล้ว ใช่ไหม
เขาจะว่าลงอย่างเขาว่าลงอาศัยกระแสหลานสาวดัง ผู้ใดเป็นคนเว้าเนาะสิไปตบปาก <laughs> บ่ได้อีใดเนาะ มันบ่ทันมีคนเว้าดอกแต่ว่า
เอออ๋อไอ้แม่วันไปแบบพ่อเอลหมดเลย ใช่ไหม
แม่วันไปก่อน
ฮะ
ประวันตามไปแล้วก็พวก
นั่นแอล
บ่าวแอลแล้วก็บ่าวโทนตามไปทีหลัง
บอกออกไปคนละคันนี่เหรอ โอ้
ประวันไปแต่ไปตอนช่วงเย็น
บ่
ตอนเช้าเนี่ย
เลยบ่าวทวนไปทีหลังอีกทีหนึ่ง
ใช่ ขอโทษบ่าวเอวเนี่ยตอนเช้า
เนี่ย คอกวัว แล้วไม่เอาเตียงนี้ไปเก็บให้ดีๆอู้เป็นสัญลักษณ์ของ ลูกสาว นะ เนี่ยเตียงเนี่ย
นะครับ
มันเก็บไว้ดีๆ เป็นอนุสรณ์ของลูกสาว เนี่ยนะเตียงนี้ไม่ใช่เหรอ
เออนี่แหละห้องนอนไอ้เตียงนอนในอิง
นั่นแหละทำไมไม่เก็บไม่ดีบ่สงสาร
นอนเอาไว้เป็นอนุสรณ์เป็นนั่น
อนุรักษ์เป็นที่ระลึกไง
ที่ระลึกของมัน นี่มันก็นอนอยู่นี่
นะ
ไอ้อิงก็นอน
ก็เตียงไหมไปวางตรงร่มๆหน่อย
ตอนนั้นเป็นเถียงของพ่อเอกกับแม่หน่อยนอนแล้วก็ผูกเปไป
ก็นั่นแหละ
เป
มันอยู่มุมนี้เลยเหรอ
นี่
มันอยู่มุมนี้ป่ะเนี่ยเตียงเนี่ย
ไปนี่แหละอยู่ช่วงนี้แหละ
เนี่ย นั่นแหละแต่ว่าไอ้นั่นไหนเตียงไง
ตอนนั้นก็เป็นครอบครัว อันนี้ก็เป็นการทำกับข้าวคือว่า
เตียง เตียงนั้นเตียงตรงนั้นเนี่ยเตียงตรงนั้นน่ะเตียง
ไม่ได้อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้
บอก
ช่วงนี้แหละ อิงเขานอนอยู่นี่
ครับ
มันจะมีเสือน้ำมันนี่ <laughs> กันห้องกันฝนสาดฝนอะไรห้องเขา
โอ้ยลูกสาวลูกสาวที่ปอโจมาถ่ายทำให้ดูแล้วตอนนั้นนะ
ก็นอนขดอย่างนั้นแหละ
นี่เป็นสถานที่จริงนะครับที่มาเนี่ยผมก็อยากจะรู้สักที
นั่นในโทรศัพท์ผมถ่ายไว้ ปลาอยู่
ครับ เนี่ยมันเป็นของจริง ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นี่ของจริงเลยเป็นอย่างนี้ บ้านก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ปี
ตรงนี้ก็จะมีพวกสุ่มไก่ไก่ตีไก่อะไรพ่อเอกเขาชอบตีไก่
นั่นนะเป็นอย่างนั้นนะ
<laughs> สุ่มไก่เยอะ
ตอนนี้ไม่มีเวลาเลยนะ ซุ้มไก่มาใส่เป็นในกรองน้ำแล้วใช่ไหม
พ่อเอกยังไม่ดังวันก็ยังอุ้มไก่ให้
เอ้ยตุ๊กตามันยังอยู่เนี่ย บายดุกดิกเอ้ยดังดัง ดังตาม
นี่กลายเป็นดาราซูเปอร์สตาร์ไปแล้วนั่นน่ะ
ตุ๊กตาเลยดุกดิกเอ้ยดุกดิกงี้ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
อยู่เขานอนนี่น่ารักดีเลย
ครับไม่ดุกดิกดุกดิก
ฝนตกก็ นอนสบายหน่อย ไม่ร้อนหมาถ้าอากาศร้อนๆก็จะอยู่ไม่ค่อย
ดุกดิก ครับดุกดิกเอ้ยดุกดิกเอ้ยเดี๋ยวมานะได้เจอแล้ว ลูกสาวมาก็ มากอดก่อนแล้วดุกดิก ครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ เนี่ยบ้านอุ๋งอิ๋ง บ้านลูกสาวหล่า โอ้ได้บุญวาสนาได้มาถึงที่ คนเราถ้าไม่ได้บุญวาสนาจริงๆคงก็ไม่ได้เจอกันเนาะ หมุนเวียนมาชีวิตต้องมาเจอกัน ครับผมสวัสดีครับ